ครับวันนี้ก็พามายก eeprom อีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับที่เราจะยกออกนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ หัวแรงกับตะกั่วนะครับ ข้อเข้าไปนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลา อย่าลืมว่าเราต้องดูเพื่อนๆเขานะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรอยู่ข้างเคียงบ้างนะครับ ระวังอย่าให้หายนะครับ เป็นไปได้ถ่ายรูปไว้นะครับ พอเข้าไปนะครับ สองฝั่งนะครับ เหมือนเดิม นะครับ พอแบบนี้ให้เต็มๆเลยนะครับ สองฝั่ง เสร็จแล้วเตรียม นี่ครับตัวแหนบ นะครับ ตัวนี้มันแคบนะครับ ก็เลยต้องยกขึ้นด้านบนนะครับ แตะซ้ายแตะขวาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็มาเก็บ พื้นผิวนะครับ เขี่ยพื้นผิว นะครับ มีตะกั่วก็เอาออกนะครับ ใช้ที่ซับตะกั่ว ให้เรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวใช้ที่ซับตะกั่วซับอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ใช้ที่ซับตะกั่ว นี่นะครับก็คือลวดซับตะกั่วนะครับเดี๋ยวเรามา ซับ ตรงขานะครับ ให้สวยๆกัน วางลงไปนะครับ หัวแรงกด นะครับ น้ำตะกั่วก็จะติดขึ้นมาที่ตัวซับตะกั่วนะครับ ถ้ายังไม่สวยก็ซับอีกนะครับ ถ้ามันเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับ ก็ตัดตรงปลายทิ้งก่อนนะครับ ตัดปลายทิ้งเพื่อให้มันเตรียมซับตะกั่วได้อีกทีนะครับ แบบนี้ จากนั้นก็กดครับ ดูด การที่เราเอาตะกั่วออกมากที่สุดนะครับ มันจะทำให้ตอนวางง่ายนะครับ เพราะว่าพื้นผิวเรียบนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ สวยงาม เดี๋ยวเราจะมาล้างให้ดูนะครับ ว่ามันออกมาแล้วเนี่ยเรียบจริงหรือเปล่านะครับ ล้างให้สวยงาม นะครับ แบบนี้นะครับ ใช้แปรงขัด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 นะครับ นี่นะครับก็เป็นพื้นผิวที่พร้อมสำหรับการวาง IC แล้วนะครับ อย่าลืมว่าตอนวางนะครับ ต้องเช็คนะครับ ตรงนี้ อุปกรณ์เขานะครับ มีจุดช็อตไหมนะครับ ตรงนี้ยังอยู่ไหมนะครับ อย่าลืมเช็คนะครับ ก็เอาไปลองทำกันดูครับ ยก EEPROM ไม่ยากอย่างที่คิดครับ การฝึกเท่านั้นนะครับ ถึงจะทำให้เราชำนาญในการยก